ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับ ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็เดี๋ยวฟังคร่าวๆกันคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับดาวโจนส์เนาะ ดาวโจนส์เปิดที่ลบครับ ตอนนี้ยอมรับว่าง่วงมากง่วงตาจะปิดแล้วเนี่ย คิดว่าถ้านอนหลับไปปุ๊บ น่าจะตื่นทีเช้า <laughs> ก็เลยเอาวางก่อนแล้วกัน เบอร์ สี่สองเจ็ดห้าสาม ครับ ถ้ามองเบื้องต้นเป็นกลุ่มเลขคี่นะครับ ขาด หนึ่ง กับ เก้า เก้า กับ หนึ่ง ครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้าสังเกตดูดีๆครับ หุ้นลาวก็มีแต่สามเนาะ เปิดมีสามมีกลัวสามมาเหมือนกันครับ แต่ผมเล็งไว้คือผมว่าจะจับกลุ่มเลขตัวแทน เอ้ย ขอประทานโทษครับ กลุ่มเลขคี่ อ่า ซึ่งขาดหนึ่งกับสาม สามกับหนึ่ง อ่า ตอนนี้เอาง่ายผมมองอยู่สองอย่างคือ ปิดท้ายแปดท้ายศูนย์ท้ายศูนย์ท้ายแปด หรือไม่ก็ท้ายเก้าท้ายหนึ่งท้ายหนึ่งท้ายเก้าครับ ใจเอียงไปทางหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับ ก็ฝากไว้แล้วกันครับ พิจารณาดีก่อนตามครับ ดาวโจนส์ค่ำคืนนี้เด่นสุดเก้าครับ วิ่งบนลูดล่างเก้าครับ หน้ามีหน้ามานะครับ ที่มาที่ไปของตัวเลขคงยังไม่ได้อธิบายให้ยังคงยังไม่ได้อธิบายให้ละเอียดนะครับ เพราะว่าเพิ่งเป็นรอบแรกเนาะ สามคู่ที่ผมชอบครับ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ครับ จับที่ลบนะครับ ถ้าดีดขึ้นบวกตัวใครตัวมันครับ <laughs> หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ครับ สี่เก้าสามหนึ่ง ครับ แล้วก็ เจ็ดเก้าแปดหนึ่ง ครับ เมื่อคืนนี้นอนดึกกันเมื่อคืนนี้ดูบอลกว่าจะเสร็จเที่ยงคืนน่ะ <laughs> กว่าจะกว่าจะจบเที่ยงคืน อ่า ร้อยมาสี่ครับ สามตัวที่ได้ก็จะเป็น สี่หนึ่งเก้า สี่หกหนึ่ง สี่สี่เก้า สี่เก้าเก้า สี่สามหนึ่ง สี่เจ็ดเก้า สี่แปดหนึ่ง ครับ ดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ กระผมขอตัวก่อนนะไม่ไหวจริงครับ งั้นก็ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้รับทรัพย์ครับ ตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์กันทุกท่านครับ ก็ประมาณนี้นะ ราตรีสวัสดิ์ครับ